สุมิตร ถ้าเจ้าทำความสะอาดถนนเจ้าจะถูกขับไล่จากหมู่บ้านนะ ไม่เชื่ออีก เชิญท่านเข้าหมู่บ้านได้มีหลายคนอยากใส่บาตรให้ท่านยกเว้นพวกเขาเหล่านี้
อย่าแตะตัวข้า แม้แต่เงาของข้า ก็ทำท่านแปดเปื้อนได้
ทำไมข้าต้องแปดเปื้อน เจ้าเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกับข้า แค่มนุษย์แตะตัวกัน จะทำให้คนอื่นแปดเปื้อนได้ยังไงเล่า มีแต่ความโลภ ความเกลียด กิเลส และความอยาก ที่ทำให้คนเรานั้นแปดเปื้อน คนอย่างเจ้านั้น มีความรักอยู่เต็มเปี่ยม มีแต่จะทำให้ทุกคนนั้นเป็นสุข และไม่ทุกข์
ท่านเป็นมุนีแบบไหนกัน ถึงไม่มีความรู้เรื่องสีผิวและวรรณะ
แค่แต่งตัวเป็นนักบวชไม่ทำให้เป็นนักบวชได้หรอก
เจ้ามันคือนักบวชจอมปลอม
คนที่แย่งชิงความเป็นมนุษย์จากมนุษย์ด้วยกัน คนนั้นต่างหากที่จอมปลอม ถ้าพวกเจ้าพอใจที่เจอ กล่าวหาว่าข้าคือคนคนนั้นล่ะก็ งั้นก็เชิญเถิด แต่แม้แต่เขาคนนี้ ก็มีชีวิตเหมือนกับเรา การกดขี่เขา พูดจาเหยียดหยามเขา คือการกระทำของคนจอมปลอม
ข้าขอบอกว่ามันคือศาสนาของเรา ไม่ใช่การกระทำของคนจอมปลอม
เขาเองก็ เกิดมาจากดินเช่นเดียวกับ มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ การแบ่งแยกคนสองคน เท่ากับกล่าวร้ายพระผู้สร้าง ถึงแม้เรา จะโยนสิ่งสกปรกขึ้นฟ้า แต่ฟ้าก็ไม่ต่ำลงมา แต่สิ่งสกปรกนั้น จะย้อนกลับมาหาเราเอง ฟ้านั้นมิได้แบ่งแยก มันคุ้มหัวพวกเรา เหมือนเป็นบิดาของเราคนหนึ่ง แผ่นดินนี้ ผลิตธัญญาหาร มันไม่แบ่งแยกเราเช่นกัน สายลมพัดความเย็นให้เราเท่าเทียมกัน ส่วนน้ำ แก้กระหายให้กับเราทุกคน ก็แล้วในเมื่อ ธรรมชาติไม่แบ่งแยกใคร แล้วมนุษย์เราจะแบ่งแยกกันทำไม
ถ้าเป็นแบบนั้น ทำไมท่านถึงไม่บวชพระให้เขาล่ะ
เป็นแบบนั้นก็ดีเหมือนกัน สุมิตร เจ้าอยากบวชเป็นพระไหม
ข้าเป็นจัณฑาล ให้ข้าเป็นพระเหมือนอย่างท่าน ข้าคงไม่คู่ควร
ถ้าความเจ็บปวดของคนอื่นทำให้เจ้าเจ็บ นี่แหละเหมาะแล้ว ไม่มีคุณสมบัติอื่นที่ดีกว่านี้อีกแล้ว